ตูนทำไมต้องเก็บการ์ดได้อย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันยับหรือมันเป็นอะไรไปเนี่ยมันเสียราคานะ เห็นแล้วปวดหัวเลยเนี่ย หัวใจของการสะสมการ์ดคืออะไรรู้ป่ะ การ์ดจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เอาตูนไม่รู้มาเดี๋ยวตูนช่วยนะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง ตอนนี้เอมีนี่แล้ว ฟินการ์ด ฟินการ์ดเป็นแบรนด์คนไทยที่เกิดจาก passion ของเจ้าของมีหลากหลายแบบให้เลือก ฟินการ์ด Top Loader กรอบพลาสติกแข็งมีฟิล์มกันรอยหน้าหลัง ฟินการ์ด magnet กรอบแข็งหนามาก ด้านบนมีแม่เหล็กเปิดปิดง่าย ฟินการ์ด sleeve ซองใสสำหรับใส่การ์ด และอื่นๆอีกมากมาย สั่งง่ายมีหลายช่องทางของมาเร็วมากต้องฟินการ์ดต้องฟินการ์ดฟินมากๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ฤดูกาลเนี่ยก็ใกล้จะเปิดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แฟนบาสหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเห็นค่ะ หน้าตาของผู้เล่น 5 ตัวแรกทัพสำรองรวมไปถึงผู้เล่นที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ถ้าหากว่าพวกเราทั้งสองคนได้ทำไปแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากการเทรดเนี่ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่าแอดมินเอบอกว่าตอนนี้รอไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่แอดมินเอเนี่ยอยากจะทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ 30 ทีมเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบหน้าตาของแต่ละทีม เพื่อความมันในการดูบาสในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ไล่กันไปตั้งแต่ตัว A ถึงตัว W เลยนะคะ เริ่มกันที่ทีมแรกก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือทีม Atlanta Hawks ค่ะ อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอไลค์ด้วยค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe ขอด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ร่วมเป็น team member กันนะคะ ทุกๆวันที่ 23 ค่ะ เราจะมีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยนะคะ ขอเริ่มกันที่ทีมแรกก่อนเลยนะคะ แน่นอนค่ะตัว A นั่นก็คือ Atlanta Hawks ค่ะ ผู้เล่นตัวจริงทั้ง 5 คนที่ NBA คาดว่าโค้ชเนทแมคมิลลันจะเลือกใช้นะคะ นั่นก็คือเทรยังเดชอนเต้เมเร่ค่ะ เป็น 2 การนะคะ แล้วก็มีเดอังเดรฮันเตอร์กับจอห์นคอลลินเป็น 2 forward ค่ะ แล้วก็คลินต์คาเพล่าเป็นเซนเตอร์ ทัพเสริมในส่วนของ backcourt นั้นก็จะมีอย่างแอรอนฮอลิเดย์บอกดานบอกดานโวิชไทริสมาติน rookie draft รอบ 2 ค่ะ ในส่วนของ frontcourt นะคะ ก็จะมีอย่างจัสตินฮอลิเดย์เจเลนจอห์นสันอดีต draft อันดับที่ 20 ปีที่ผ่านมา AJ Griffin rookie draft อันดับที่ 16 Maurice Harkless ที่มาพร้อมกับจัสตินฮอลิเดย์จากการเทรดเควินเฮอร์เตอร์ออเยกาโอคองวูแล้วก็แฟรงค์เคมิสกี้สองคนนี้เสริมในส่วนของเซนเตอร์ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Atlanta Hawks ชุดนี้ค่ะ และก็นักกีฬาคนไหนคะที่เอ็นบีเอคิดว่าจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุด และแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยต้องจับตาดูมากที่สุดค่ะ
การที่ทั้งทีม Atlanta Hawks เนี่ยนะครับเอาตัวเดชันเต้เมเร่เข้ามาร่วมทีมลักษณะแบบนี้ หมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเดินหน้าเสริมทัพให้กับเทรยังแบบเต็มตัวเลยนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเราเห็นกันชัดเจนเลยว่าภาระของเทรยังในการถือบอลในการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนรวมไปถึงการทำแต้มของตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างหนักมากๆ เราเห็นกันชัดเจนในเพลย์ออฟนะครับที่เจอกับไมอามี่ฮีทพอไมอามี่ฮีท รุมใส่ตัวของเทรยังปุ๊บเนี่ยนะครับโอ้โหเกมของ Atlanta Hawks นี่คือรวนไปหมดเลย คนทำแต้มก็ไม่มีคนยิง 3 คะแนนก็ไม่ได้การสร้างจังหวะในการทำแต้มต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมก็ติดขัดตลอดเลย ก็เลยทำให้ Atlanta Hawks เนี่ยรวนไปหมดทั้งระบบเลยนะครับแล้วก็จบตั้งแต่หัววันเลย เหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ทางทีม Atlanta Hawks เขาต้องการปรับแก้การที่เดชอนเต้เมเร่เข้ามาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระในการถือบอลสร้างจังหวะให้กับเพื่อนได้แบบสบายๆเลย ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เราน่าจะได้เห็นการเล่นลักษณะที่เรียกว่า off ball นะครับจากตัวของเทรยังมากขึ้นเยอะ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเดชอนเต้เมเร่ถือว่ามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของตัวเขากับซานแอนโทนิโอสเปอร์สามารถติดออลสตาร์ครั้งแรกในชีวิตได้ทำ triple double เป็นว่าเล่นเลยนะครับทำถึง 13 ครั้งในฤดูกาลปกติที่ผ่านมา เป็นรองแค่นิโคลาโยคิชเพียงคนเดียว และตลอดชีวิตการเล่นของเดชอนเต้เมเร่ตอนนี้เนี่ยเขาทำ triple double ถึง 17 ครั้งนะครับแซงหน้าเดวิดโรบินสันของซานแอนโทนิโอสเปอร์ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมซานแอนโทนิโอสเปอร์ก่อนที่เขาจะเทรดมาอยู่กับแอตแลนตาฮอคส์ดังนั้นในส่วนของ backcourt ของแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยน่าสนใจมากๆ ทั้ง 2 คนน่าจะมีการเล่นที่ค่อนข้างลงตัว ประกอบกับพลพรรคในทีมของแอตแลนตาฮอคส์ที่มีอยู่เนี่ยนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทีมของพวกเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ดูสนุกลุ้นสนุกแน่นอน ในส่วนของนักกีฬาที่แอดมินตูนถามนะครับว่าคนไหนน่าจะเป็นคนที่น่าพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เดชอนเต้เมเร่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนนะครับแต่ส่วนตัวที่แอดมินมองว่าน่าจะเป็นนักกีฬาที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดนั่นคือเดียงเดรฮันเตอร์ย้อนกลับไปในการ draft ปี 2019 นะครับตัวของเดียงเดรฮันเตอร์คือ draft อันดับ 4 ที่ทางทีม Atlanta Hawks เนี่ยครับต้องเสียสิทธิ์ draft อันดับ 8 อันดับ 17 อันดับที่ 35 นะครับพ่วงไปกับโซโลมอนฮิลไปให้กับ New Orleans Pelicans เพื่อจะเอาสิทธิ์ตัวของเดียงเดรฮันเตอร์มาให้จงได้ และปีนั้นเนี่ยพวกเขาก็เอาเข้ามาพร้อมๆกับแคมเรดดิชนะครับนั่นคือ draft อันดับ 10 แต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยผลงานการเล่นของแคมเรดดิชไม่เป็นไปอย่างที่ Atlanta Hawks คาดไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในการเล่นต่างๆนะครับการเล่นร่วมกับระบบของ Atlanta Hawks เอง ก็เลยทำให้ทางทีมเนี่ยตัดสินใจเทรดตัวของเขาไปอยู่กับ New York Knicks ในขณะที่เดียงเรฮันเตอร์เนี่ยนะครับ2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงสนามช่วย Atlanta Hawks ได้เพียง 78 เกมเท่านั้นเอง เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าเนี่ยนะครับที่รบกวนตัวเขามาโดยตลอด ดังนั้นในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นข่าวเจรจาการต่อสัญญาของตัวเขาเลยนะครับเพราะว่าจบฤดูกาลที่ 3 ในสัญญา rookie เนี่ยจริงๆแล้วมีสิทธิ์ที่จะเจรจาสัญญาต่อออกไปกับทีม แต่ในเมื่อตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะลงสนามทำการแข่งขันได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังไง Atlanta Hawks เนี่ยก็ต้องขอดูผลงานในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก่อน ถ้าเกิดมีผลงานที่พัฒนานะครับดูดีมีราคาขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะได้สัญญาที่ค่อนข้างโอเคกับตัวเขา การเล่นเกมรับเนี่ยถือว่าช่วยทีมได้ในระดับที่โอเคเลยนะครับแต่การเล่นเกมบุกเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถึงบอกว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่น่าจับตามองน่าจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดแล้วล่ะครับ
ดีชาฮันเจอร์มีการพัฒนาตัวเองมีฤดูกาลแบบก้าวกระโดดแอตแลนตาฮอคส์ลุ้นสนุกเลยนะคะ
จริงครับ
ทีนี้เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปเลยค่ะ เป็นตัว B ตัวแรกนั่นก็คือ Boston Celtics ค่ะสำหรับ 5 ตัวแรกที่เอมินเอคาดว่าจะใช้งานนะคะ ก็จะเป็น Marcus Smart Jaylen Brown ค่ะ ในส่วนของ backcourt แล้วก็จะมีเจสันเททัมกับอัลฮอฟเฟิร์ดนะคะ แล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียมเป็นส่วนของ frontcourt ในส่วนของทัพสำรองค่ะ ในส่วนของ backcourt ตำแหน่งการ์ดก็มีอย่างมาคอมบร็อกด อน เพย์ตัน พริชเชด เดริก ไวท์ค่ะสำหรับ frontcourt ก็จะมีอย่างแซม เฮาเซอร์ แกรนท์ วิลเลียม ดานิโล กาลินาลี ลุค คอร์เนตที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นนักกีฬาสัญญา two way กับสัญญาที่ยังไม่การันตีต้องรอทางทีมตัดสินใจอีกทีหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ lineup ของ Boston Celtics ค่ะ แล้วก็มีนักกีฬาคนไหนที่มินเอคิดว่าแฟนๆ อย่างพวกเราเนี่ยควรจะต้องจับตามองมากที่สุด และเขาต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ
พอพูดถึง Boston Celtics เนี่ยนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีการปรับทัพเสริมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย มีการแก้ปัญหาต่างๆของทีมพวกเขานะครับในช่วง NBA Finals ที่พวกเราเห็นกันได้ชัดไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Point Guard นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของทัพสำรอง พวกเขาเสริมเอาตัว Malcolm Brogdon เข้ามาร่วมทีมเสริมเอา Danilo Gallinari เข้ามาร่วมทีมน่าเสียดายอยู่นิดเดียวเองครับที่ Danilo Gallinari เนี่ยเพิ่งมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นหมอนรองกระดูกเข่าซ้ายฉีกเรายังไม่แน่ใจว่าตัวเขาจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่และจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนหลังจากการบาดเจ็บน่าเสียดายมากๆนะครับในจุดนี้แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ถือว่าทางทีมเซลติกส์เนี่ยพยายามที่จะกลบจุดอ่อนของตัวเองแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูรายชื่อนักกีฬาของทีม Boston Celtics ณเวลานี้เนี่ยนะครับสองสิ่งที่ทีมของพวกเขายังคงต้องการเพิ่มนะครับนั่นคือเซนเตอร์สำรองเพราะว่าทางทีมมีการเทรดแดเนียลไทส์นะครับออกไปจากทีมแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนก็เลยทำให้พลพรรคของทีมเซลติกส์ในส่วนของรูปร่างเนี่ยอาจจะเป็นรองในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องลากจำนวนนาทีในการลงสนามนะครับของโรเบิร์ตวิลเลียมบ้างของอัลฮอร์เฟิร์ดบ้างของแกรนท์วิลเลียมบ้าง3คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักควรจะต้องใช้งานหนักๆจริงๆแล้วในช่วงเพลย์ออฟเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าทางทีมของพวกเขาเนี่ยจะมีการเสริมนักกีฬาที่รูปร่างตัวใหญ่เป็น free agent เข้ามาในสัญญาขั้นต่ำหรือเปล่าเพราะว่าทางทีมต้องการนักกีฬาที่มีประสบการณ์นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรกันมากมายแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาทีมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในโหมด win now นะครับต้องการคว้าแชมป์ให้จงได้และอีกหนึ่งเรื่องครับนั่นคือนักกีฬาที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งการ์ดตำแหน่งปีกหรือว่าที่เรียกว่า wing player เนี่ยนะครับหลักๆแล้วในตอนนี้เนี่ยก็มีอย่างเดริกไวท์ที่ค่อนข้างชัดเจนที่เหลือเนี่ยกำลังเสริมในส่วนนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแม้กระทั่งแฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยยังเห็นปัญหาของทีมเซลติกส์ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังขาดในส่วนของเซนเตอร์สำรองขาดของ wing player ประธานทีมอย่างแบรดสตีเวนประธานที่แบบโอ้โหเต็มไปด้วยมันสมองขนาดนี้เนี่ยนะครับยังไงเขาก็รู้ดีว่าทีมของพวกเขาต้องการอะไรดังนั้นเรามาติดตามชมกันต่อนะครับว่าแบรดสตีเวนในฐานะประธานของทีมเนี่ยเขาจะหาผู้เล่นแบบไหนเข้ามาเสริมทัพครับโดยเฉพาะหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บของดานิโล กาเลนารีทีนี้เราไปต่อกันในส่วนของนักกีฬาที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดนะครับในสายตาของบรรดาแฟนๆบาสอย่างพวกเราส่วนตัวแอดมินขอยกให้กับมัลคอม บร็อกดอนครับนักกีฬาที่เพิ่งเข้ามาสู่ทีมการเทรดเอาตัวมัลคอม บร็อกดอนเข้ามาสู่ Boston Celtics เนี่ยนะครับถือว่าเป็นดีลที่บรรดาสื่อทั้งโลกบรรดาแฟนบาสทั้งโลกโดยเฉพาะแฟนๆบาสของทีม Boston Celtics เองเนี่ยแหละที่มองว่าดีลนี้เนี่ยเป็นดีลที่พวกเขาประสบความสำเร็จมากที่สุดในช่วงปิดฤดูกาลนี้เข้ามาเลยแต่การที่เข้ามาอยู่กับทีมที่ขาดเพียงแค่2เกมนะครับใน NBA Finals จะสามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของมัลคอม บร็อกดอนแน่นอนตัวของเขาต้องพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่แฟนๆบาสบรรดาสื่อหลายต่อหลายสื่อเนี่ยเขาพูดว่าตัวของมาคัส สมาร์ทเนี่ยถือว่าเป็น point guard ที่ไม่ใช่ตำแหน่ง point guard แบบธรรมชาติเราจึงเห็นการเล่นที่ค่อนข้างยาก มากๆนะครับในหลายต่อหลายครั้งของเจสันเททัมของเจเรนบราวน์ทำให้ทีมเนี่ยเต็มไปด้วยการ turnover เพราะว่ามาคัส สมาร์ทจุดเด่นของเขาคือการเล่นเกมรับ ดังนั้นการมาครั้งนี้ของมาคอมบร็อกดอนเนี่ยเต็มไปด้วยความหวัง หลายต่อหลายครั้งเราจะต้องเห็นการ run play run แผนที่ดีขึ้นของ Boston Celtics ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่อนข้างแน่ และถามว่าตัวของมาคอมบร็อกดอนเนี่ยเขามีศักยภาพมากพอไหมครับ ต้องบอกเต็มๆเลยนะครับว่ามีแน่นอน เพราะว่าเขาถือว่าเป็น1ใน 9 ผู้เล่นของ NBA นะครับที่อยู่ในคลับ 50 40 90 การเล่นที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับยิง field goal ระดับ 50%ยิง 3 คะแนนระดับ 40%ยิงลูกโทษระดับ 90%น้อยคนมากๆครับที่จะสามารถทำได้มาคอมบร็อกดอนถือว่าเป็นนักกีฬาที่คล้ายๆกับแบบคนพูดน้อยแต่ต่อยหนักเนี่ยนะครับโอ้โหมาทีเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะครับไม่เคยทำให้จังหวะในการเล่นของแต่ละทีมเนี่ยเสียหายเลย เหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ตัวของมาคอมบร็อกดอนเขาต้องพิสูจน์และการได้มาคอมบร็อกดอนเข้ามาร่วมทีมแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้โค้ชอย่างอีเมอูโดกาเนี่ยมีแผนใช้งานได้อีกเพียบเลยมาคัส สมาร์ทเนี่ยก็ไปเน้นในการเล่นเกมรับที่ตัวของเขาถนัดในช่วงท้ายเกมเราอาจจะได้เห็น dead lineup ก็เป็นไปได้นะครับมาคัส สมาร์ทยืนคู่กับตัวของมาคอมบร็อกดอนนี่แหละแล้วก็ขยับเจเลนบราวน์ไปยืนคู่กับเจสันเททัมในส่วนของ forward โรเบิร์ตวิลเลียมหรือจะเป็นอัลฮอร์ฟอร์ดแล้วแต่ครับจังหวะไหนก็แล้วแต่ที่ลงตัวกับทีมเชื่อว่าอีเมอูโดกาทำให้เซลติกส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยน่ากลัวต่อเนื่องแน่นอนครับ
ตูเชื่อว่ามาลคอมบร็อกดอนเนี่ยทำได้นะคะ การที่นักกีฬาสักคนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในคลับ 50 40 90เนี่ยโหไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ต้องเป็นนักกีฬาที่มีประสิทธิภาพสูงจริงๆ เขาสามารถเสริมงานให้กับ Boston Celtics ได้อย่างแน่นอน ทีนี้เราไปต่อกันที่ตัว B ต่อไปค่ะ นั่นก็คือทีม Brooklyn Nets ค่ะ ในเวลานี้ค่ะ 5 ตัวจริงของพวกเขาที่ NBA คาดว่า Steve Nash จะใช้งานก็คือไครีเออร์วิงกับโจแฮร์ริสที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บในส่วนของ backcourt และก็เป็นเควินดูแรนต์กับเบนซิมมอนส์นิโคลัสแคลกสตันค่ะในส่วนของ frontcourt ทัพสำรองของพวกเขานะคะในส่วนของ backcourt เนี่ยก็อย่างแพดดี้มิลส์เซธเคอรีเอ็ดมอนด์ซัมเนอร์แคมโทมัสนี่ก็ได้ทั้งการ์ดและก็ปีกค่ะสำหรับ frontcourt เนี่ยก็มีอย่างรอยส์โอนิลทีเจวอร์เรนเดลอนชาร์ปแคสเลอร์เอ็ดเวิร์ดที่เหลือเนี่ยก็ยังคงเป็น free agent อยู่นะคะ เท่าที่ทีม Brooklyn Nets มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะและนักกีฬาคนไหนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดแฟนๆอย่างพวกเราน่าจะต้องจับตามองดูแล้วเนี่ยน่าจะหลายคนอยู่เลยนะคะเนี่ย
สำหรับ Brooklyn Nets ที่มีเควินดูแรนต์ตัดสินใจกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับยังไงทีมของพวกเขาก็น่ากลัวแน่นอน โดยเฉพาะทีมที่มีทั้งไครีเออร์วิงมีทั้งเบนซิมมอนส์ถ้าเกิดทั้ง 3 คนนี้เนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บหนักรบกวนเล่นงานใดๆนะครับไม่มีดราม่าใดๆเกิดขึ้น ทีมของพวกเขามีลุ้นแชมป์แน่นอนเควินดูแรนต์จะมีนักกีฬาที่เข้ามาเสริมในการเล่นเกมรับช่วย rebound ช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ตัวของเขาสามารถกลับไปเล่นตำแหน่ง small forward ที่ตัวเองถนัดมากที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีคู่หูอย่างไครีเออร์วิงที่คอยเข้ามาเสริมทีมตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยไม่เหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมากว่าจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลย ประกอบกับพลพรรคคนอื่นๆในทีมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการยิงวงนอก 3 คะแนน มีอย่างเซธเคอรีแพตตี้มิลส์และยังมีโจแฮร์ริสกลับมาจากการบาดเจ็บอีก แต่ในภาพรวมทั้งหมดนะครับสิ่งที่ส่วนตัวแอดมินมองว่าทีมของ Brooklyn Nets ยังคงขาดนั่นคือนักกีฬาที่ตัวรูปร่างสูงใหญ่เนี่ยนะครับหลักๆ แล้วก็มีอย่างนิโคลัสแคลกสตันคนเดียว ดังนั้นทางทีมควรจะต้องเสริมในจุดนี้ครับ เพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างลามาคัสออริชเนี่ยก็ยังคงเป็น free agent และตัวของเขาก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุค่อนข้างเยอะ การ rebound การเล่นเกมรับ การ post up ต่างๆ ทุกอย่างก็ค่อยๆ ดิ่งลงไปเบรกกิฟฟินก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ยังคงเป็น free agent อยู่ ทางทีมก็ยังไม่มีแสดงสัญญาณใดๆทั้งสิ้นในการต่อสัญญาเอา 2 คนนี้กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยผู้เล่นตัวใหญ่ที่ดุร้ายทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างยานิสอันเตโตกุมโปของมิลวอกกี้บัคส์หรือว่าจะเป็นอย่างโจเอลเอมบีดนะครับตัวเต็งในการคว้า MVP ของฟิลาเดลเฟีย 76ers และก็ยังมีอย่างนิโคลาวูเซวิชของชิคาโกบูลส์อีกเรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดไม่หาใครเข้ามาเสริมให้กับนิโคลัสแคลกสตันแล้วก็บรุกลินเนสจะเป็นปัญหามากๆเลยในส่วนของผู้เล่น เขาต้องการผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อ ทีนี้เราไปต่อในส่วนของนักกีฬาที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดนะครับของทีมบรุกลินเนสในฤดูกาลที่จะถึงนี้ จริง ๆ มีหลายคนมากเลยครับสำหรับบรุกลินเนสไม่ว่าจะเป็นตัวของ KD เองตัวของไครีเออร์วิงหรือว่าจะเป็นหัวหน้าโค้ชอย่างสตีฟเนชทั้ง 3 คนนี้ทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับแต่คนที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองมากที่สุดในสายตาของแฟนๆบาสอย่างพวกเราขอยกให้กับเบนซิมมอนส์แน่นอนครับเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยนะครับกลับมาจากสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน กลับมาจากการบาดเจ็บที่หลังต้องไปผ่าตัดสองกล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวของเขาที่ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา จะมีสภาพการเล่นเป็นแบบไหน จะเล่นกับ KD ได้ไหมจะเล่นร่วมส่งเสริมกับไครีเออร์วิงร่วมกับคนในทีมของบรุกลินเนสได้ขนาดไหน สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราจับตามองเขาเหลือเกิน จะว่าไปแล้วเนี่ยเบนซิมมอนส์ก็เต็มไปด้วยความกดดันจริงๆนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แต่ถ้าเกิดเขาสามารถทำได้บรุกลินเนสเนี่ยแหละจะเป็นทีมที่น่ากลัวเหลือเกินเบนซิมมอนส์ถือว่าเป็นนักกีฬาที่สำคัญมากๆนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานการเล่นของตัวเขาไปพร้อมๆกันเลยครับ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าถ้าทั้ง 3 คนนี้ไม่เจออาการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่มีดราม่าใดๆนะคะโอ้โหบรุกลินเนสสู้ทุกทีมได้แล้วก็น่ากลัวมีลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน แต่คำถามก็คือจะไม่มีดราม่าใดๆจริงๆไหมในอนาคตนะคะคำถามนี้ตุนเชื่อว่าแฟนบาสอย่างพวกเราน่าจะให้ความสนใจเลยทีเดียวค่ะ เหล่านี้คือ 5 ตัวจริงทัพสำรองหรือว่า depth นะคะของ Atlanta Hawks ค่ะ Boston Celtics แล้วก็ Brooklyn Nets จะทยอยทำออกมาจนครบ 30 ทีมเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะ 5 ตัวจริงของแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลย เพราะ NBA คือจีเน่ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ